Track A เป็นน่าเป็นรอบ qualify ครับ รถบ้าน 1.9 ครับ Track A เป็นช่างแจ๊คครับ Track B เป็น BeerGarage ครับ
เอาละครับมาดูครับ track A ครับหมายเลข102ครับวราวุฒิอุปิตาครับช่างแจ็คบางเจ้าแม่ของบุกิเตอร์ครับ ส่วนทางด้าน track B ครับหมายเลข112ครับ เทพพิทักษ์ส่งเสริมครับ BeerGarage ครับ M56 ครับ บาย BeerGarage ครับ โอ้โห 1.7.7 ครับ ระยะ 1.648 ครับได้ลุ้นแล้วครับงานนี้ครับ
Track A 1.6 ครับ Track B 1.7 Track B 11.6
เบียร์วิ่ง 11.65 ครับดูแล้วครับหลอกแล้วครับดูช่างแจ็คครับ
11.6 ครับใน Track B ครับ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เอไม่เอน่าจะ11.7กว่า โอ้11.8 ครับ
181 11.8 ครับ187 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ Track B เป็นวรศักดิ์อะไหล่ยนต์ครับ Track A เป็น แบงค์บ้านนานครนายกครับ
ไปครับ track A ครับ108ครับมนพศรีวิไลครับโอ้แบงค์บ้านนาเลยค 107นี่เป็น
แบงค์บ้านนาครับจากบีเป็น
ลำลงครับอุ่นครับจากวราศักดิ์อะไหล่ยนต์
วาสักอะไรยนต์ครับต้นดีเซล
ดูครับ
นะครับ
ส่วนเรื่องนี้ครับใครจะวิ่งกันสองก็สามารถวิ่งได้เลยนะเข้ามาในต่อเนื่องเลยได้นะไม่มีปัญหาครับ
เอารถเข้ามาเลยนะครับเอารถเข้ามาเลยนะสองเอารถเข้ามาเลยนะครับ
จะได้จบเร็วนะครับมาดูความโหดแล้วก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ เอาเว้ย
ครับโอ้ยเอโอ้แข่งดีครับวันนี้
ผล 1.6ครับได้จาก A ครับ
ตัวเขาเป็นแผนครับ และดูเวลาครับ
11นะ
แจ็คเป็นไงแจ็ค 11.9 ครับ
จาก B ก็ 1.6 กันครับเป็น 11.9 ครับแต่ track B ครับ
โอ้ลุ้นครับเป็นเลย
โอ้หายครับเอน่าจะมีปัญหา
183 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ track A มีปัญหาแล้วครับสวัสดีครับ
แบงค์เป็นอะไร
โบโบ เอาแล้วครับมีปัญหาเรื่องการล็อกมือยางแล้วครับความ
track A บอลบุ๊กครับ
ครับ
track B เป็น โอ้ตั้งเบียร์ครับ
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์เลเทคนะครับเป็นสปอนเซอร์เต็มลำมาเลยครับ
บางใหญ่ เอบอลบุ๊กเบียร์บางใหญ่ครับ บีเบียร์อูเบียร์บางเบียร์กาลาดครับ เอบอลบุ๊ก ครับ จากเอครับ16ฟุต 1.8 ครับ 12.3 ครับ 181 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
2.377 ครับกับ 11.77 ครับ
บีเป็น 1.6 ครับ188ครับ
อันต่อมาครับ 105ครับ105 เป็นสุวรรณครับ
11.7 ครับ จังเบียร์ครับสวัสดีครับ
5ครับ 05เป็นสุวรรณบุตรานนท์วัฒน์ครับช่างวัดชลบุรีครับ
นี่น่าจะเป็นรันสองแล้วของ
จากเอเป็นวัดชลบุรีครับ
ถูกต้องครับรันต่อไม่พร้อมเข้ามาได้เลยนะครับรันต่อไม่พร้อมเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อความว่องไวครับ
จากเอครับ
พอจบนี่ก็จะเป็นรุ่นอื่นเลยไหม
ไม่ครับ
จะเอาให้จบเลย
เอาให้จบในรุ่นเลยครับ
จบในรุ่น
อ๋อลืมไปเก็บแปดไม่ได้ทำคืน
11.9 ฟุต 1.7 ครับ188กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จากเอครับสวัสดีครับ
ต้องอนุญาตนะครับในรุ่นนี้ qualify เก็บไว้8คันนะครับ qualify ถ้าเก็บไว้8คัน
จากเอเป็น เอเทอร์โบครับ จากบีเป็น จากเรซซิ่งครับ
เราจะไปต่อในรุ่นของ 1.9 Pro นะครับ
เตรียมตัวได้เลย
จากตัวรถเนี่ยร้อยจากบีครับ
เตรียมตัวได้เลยนะครับ 1.9 Pro
นะครับ
1.9ครับ รถบ้าน เอหัวเดียวนะ บีเป็นแบบว่า มีแคปอะ จากบีโอยโฟน 1.8 ครับ12.0 ครับ ในจากบีครับ187 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 12.4 ครับโอยโฟน 1.7 ครับในจากเอครับ
12.451 ครับ กับ 12.075 นะครับคู่ต่อ
147 ครับ
ไปครับขยับตามมาเลยครับขยับตามมาเลย
ไปมาครับแท็กเอครับหนึ่ง
ปลายเส้นมีปัญหาครับสวัสดีครับ
ครับคู่ต่อไปครับขยับตามมาเลยครับ
จากเอเป็นยังพีเสนาครับซีซีคัทครับ จากบีเป็น ช่างแจ็คบางยาแพรครับ
มาดูครับทางด้านเอหมายเลข110ครับ110นี่เป็นธีรพัฒน์สายทอง ธีรพงศ์สายทองครับช่างพีเสนาครับ
ครับ
ส่วนทางด้านแท็กบีนะครับแท็กบีจะเป็นวราวุฒิสุกิตาครับช่างแจ็คบางยะแพรกโมมูปีเตอร์ครับ
ครับ นี่ยังเป็นรอบ qualify อยู่นะครับเป็น
qualify ใน run ที่2 แล้วนะครับ
run ที่ 2 แล้ว
run ที่2แล้วนะครับ
ครับในรุ่น All New Isuzu 2020 Turbo Standard ครับ
qualify เก็บไว้8คันนะ
ถูกต้องครับ
แล้วผมจะ qualify รุ่นอื่น
ครับ
นะครับให้ครบถึงจะกลับมา battle
รุ่นต่อไปเนี่ย น่าจะเป็น 1.9 Pro นะครับเตรียมรถไว้นะครับเตรียมรถไว้เลยนะครับ
ได้ครับ
รุ่นต่อไปนะครับ เราจะ qualify ต่อเนื่องครับไม่มีการพักเลยนะครับ นะครับไปดูครับ
ลองดูครับ
1 ฟุต 1.7 และ 1.6 ครับแล้วมาดูเวลาครับ
track A 1.7 ครับ track B 1.6
จะต้นเทศเวลาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ11เท่าไหร่เลยโอ้ยทะลุไป
12.1 ครับใน track A ครับ
12.1 กับ 11.9 ครับคู่ต่อไปมาครับหมายเลข
184 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน track A ครับ track B เป็น
122ครับทางด้านแท็กบีครับ
183 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 11.9 ครับสวัสดีครับ
122
เบ้อองเบ้มาจีนครับใน track B ครับ track A track A
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเรียกรถที่หายไปจาก parc fermé นะครับ หมายเลข109ครับธีรเดชจันทวิมลครับบอลบุ๊กสุพรรณเสือไร้สุพรรณครับ แล้วก็หมายเลข123ครับไพบูลย์บ้านเมืองครับ 6.9 ลิตรแบงค์ของ3ครับอยู่ไหนครับแล้วก็หมายเลข108ครับมานพศรีไรแบงค์บ้านนานะครับเมื่อกี้แจ้งไว้แล้วนะครับเปลี่ยนเทอร์โบอยู่นะครับมีเวลาให้5 นาทีนะครับทั้ง3คันนะครับแจ้งเลยนะครับ โอ้ดีครับผมฟุต 1.689 ครับ
โฟ1.6ครับ track A ครับ
ประพันธ์บุญส่งครับเป้ปาจีนครับแล้วดูครับหยุดเวลาไว้ที่เท่าไหร่ครับ ปั๊บเขาให้
11.8ครับ
11.8 ครับ คันต่อไปครับหมายเลข 112 ครับ
186กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สวัสดีครับ
112
เบียร์กาลาดครับ
มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับ112ครับ เทพิทักษ์ส่งเสริมครับ BeerGarage บางใหญ่ครับ ดูดีครับ6 ฟุต 1.6 ครับ และดูในทางครับ ดีกว่าเดิมหรือไม่ดูเวลาครับ โอ้ทะเลเลยครับงานนี้ครับ
โฟ 1.6 ครับ 12.3 ครับ
เวลาเก่าดีกว่าครับ 11.6
112กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเมื่อกี้เบียร์อู่เบียร์กาลาดนะสวัสดีครับ
นี้สวิตเบิร์น่าจะมีปัญหา
จากเอเป็นวราศักดิ์อะไรยนครับ จากบีเป็นแบงค์บ้านนา
1.9 โปรครับนำรถที่ปั๊มเปิดเวลานี้ครับ 1.9 โปรครับนำรถที่ปั๊มเปิดเวลานี้ครับ
มาตรวจสภาพชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยนะครับ เราทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องครับเราไม่พักแล้วนะฮะไม่มีเวลาพักแล้วนะครับเราทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ครับ19ครับนำรถ เข้ามาที่ปั๊มเฟิร์มณเวลานี้เลยนะครับทุกคันเลยครับทุกคันเลยนะครับที่ร่วมการแข่งขันในวันนี้นะครับในสนามที่4นะครับ
1.6แล้วกันทั้งคู่ครับ จากบี
ดูเวลาครับโอ้
11.5 189 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
11.554 ครับโอ้มาเวลามาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
จากเอ 11.9 ครับ182 ครับ
โอ้โห มาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
สวัสดีครับ
รถจากมหาลัยครับ เยี่ยวพิตี้
นึกแล้ว
อ่ะดูครับกันหมายเลข2ของด้านเบอร์114
114ครับ BREN ครับโลดอะไรซิ่งตลาดไทยครับ RBC และทีมครับอาเหลาออฟไฟครับ
โรไลซิ่งตลาดไทยครับ
กูยังนั่งนึกในใจเลยว่ามาได้ยังไงวะโลด เกือบไปครับเกือบไม่ทันครับ นะครับ โอ้รถได้ดีครับขึ้นมาอีกหน่อยครับ
2.0 แล้วครับ
น่าจะ12เกิน
12 กว่าแน่นอนครับ 6.0 ไปขนาดนี้ครับ
2 3มีไหม
น่าจะเกินครับ
เกินนะ
2.5 04 ครับ
4เลยครับโอ้
น่าจะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วครับ
185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ